สำรวจต้นไม้ในโรงเรียน ขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นตอนที่หนึ่ง เตรียมอุปกรณ์ ขั้นตอนที่สอง ศึกษาบริเวณพื้นที่โรงเรียน ขั้นตอนที่สาม ขอคำปรึกษาจากรุ่นพี่ที่มีความรู้ ขั้นตอนที่สี่ ลงมือสำรวจกันเลย ขั้นตอนที่ห้า รวบรวมข้อมูล เย่เย่ แค่นี้เราก็รู้จักต้นไม้ใกล้ตัวภายในโรงเรียนกันแล้ว